โอเคทุกคนลองจินตนาการภาพนี้ดูสิ เยาวชนคนหนึ่งกำลังขับรถซิ่งหนีตำรวจด้วยความเร็วไล่ตามไม่ทันก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงด้วยหายนะที่สร้างความสูญเสียชีวิตจำนวนมากในฟลอริดา และนี่ไม่ใช่เรื่องแต่งแต่เป็นข่าวจริงที่ทำให้เราใคร่ครวญถึงความเสี่ยงของการขับรถเสี่ยงและการไล่ล่าของตำรวจ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไปเลย เพราะมันอาจนำไปสู่คำถามใหญ่ๆ เกี่ยวกับความปลอดภัยในสังคมของเรา เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ตามเวลาสหรัฐอเมริกา มีเหตุการณ์น่าตกใจเกิดขึ้นในรัฐฟลอริดา โดยรถยนต์คันหนึ่งกำลังขับขี่อย่างเสี่ยงภัย เพื่อหนีการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนที่จะพุ่งเข้าชนกลุ่มผู้คนที่กำลังยืนอยู่หน้าบาร์แห่งหนึ่งในเขตแทมปา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องสถานบันเทิงยามค่ำคืนและจุดหมายท่องเที่ยวที่คึกคักทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตถึง 4 ราย และบาดเจ็บอีกนับ 10 รายที่ต้องเข้ารับการรักษา เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นลองนึกภาพแทมปาเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาในฟลอริดาแถบตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกาที่เต็มไปด้วยบาร์และสถานที่ท่องเที่ยวยามราตรีทำให้มันเป็นจุดที่ผู้คนมักมารวมตัวกันอย่างหนาแน่นโดยเฉพาะในย่านอีบอซิตี้ซึ่งเป็นย่านประวัติศาสตร์เก่าแก่ใกล้ใจกลางเมืองที่ยังคงรักษาความน่าสนใจไว้ด้วยสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมแบบโบราณและนั่นคือสถานที่ที่หายนะครั้งนี้เกิดขึ้น ตามรายงานจากสำนักงานตำรวจเขตแทมปาเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนทางอากาศได้สังเกตเห็นรถเก๋งสีเงินคันหนึ่งกำลังขับขี่อย่างประมาทบนทางด่วนเมื่อเวลาประมาณ 0:40 น.โดยก่อนหน้านั้นยังมีรายงานว่ามีการขับรถแข่งกันอย่างเสี่ยงภัยในย่านอื่นๆอีกด้วยนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของปัญหาการขับรถเสี่ยงที่อาจเริ่มจากความสนุกสนานแต่กลายเป็นอันตรายร้ายแรง จากนั้นหน่วยลาดตระเวนทางหลวงของรัฐฟลอริดาได้เริ่มไล่ตามรถคันนั้นและพยายามใช้เทคนิคที่เรียกว่า PIT Maneuver ซึ่งย่อมาจาก Precision Immobilization Technique เป็นวิธีการที่ตำรวจใช้เฉี่ยวชนเบาๆที่ล้อหลังเพื่อทำให้รถหมุนคว้างและหยุดได้อย่างปลอดภัยไม่ใช่การชนแรงๆตรงๆเพื่อลดความเสี่ยงแต่ในกรณีนี้กลับไม่สำเร็จทำให้การไล่ล่าต้องดำเนินต่อไป ตำรวจระบุว่าเจ้าหน้าที่ได้ตัดสินใจยุติการไล่ล่าอย่างเป็นทางการเมื่อรถคันนั้นเร่งความเร็วเข้าสู่ย่านอีบอซิตี้ก่อนที่ผู้ขับจะสูญเสียการควบคุมทำให้รถพุ่งเข้าชนผู้คนนับสิบคนที่ยืนอยู่ด้านนอกบาร์เบรลี S on 7 TH ซึ่งเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับผู้ที่ชอบออกไปสังสรรค์ยามเย็น ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบผู้เสียชีวิตทันที 3 รายและอีก 1 รายเสียชีวิตภายหลังที่โรงพยาบาลทำให้รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 4 รายมีผู้บาดเจ็บอาการหนักที่ยังต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล 2 รายขณะที่ 7 รายมีอาการคงที่และอาจฟื้นตัวเร็วขึ้นและอีก 2 รายได้รับการรักษาพื้นฐานแล้วออกจากโรงพยาบาลไปแล้วนอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยอีก 2 รายที่ปฏิเสธการรักษาในที่เกิดเหตุนี่แสดงให้เห็นว่าผลกระทบจากอุบัติเหตุครั้งนี้กว้างขวางมากและอาจส่งผลต่อครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บในระยะยาว ผู้ต้องสงสัยในคดีนี้คือนายไซลัส แซมสันอายุ 22 ปี ซึ่งถูกจับกุมในเวลาต่อมาและถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำของเขตฮิลโบโรเคาน์ตีเพื่อรอการสอบสวนอย่างละเอียด แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจเกิดความเห็นต่างเพราะบางคนอาจสงสัยว่าการไล่ล่าของตำรวจเป็นการกระทำที่จำเป็นหรือไม่หากนึกถึงว่ามันอาจนำไปสู่หายนะแบบนี้ได้ง่ายๆหรือแม้แต่ข้อถกเถียงเกี่ยวกับการลงโทษสำหรับผู้ขับรถเสี่ยงที่หนีตำรวจเช่นค่าใช้จ่ายต่อชีวิตที่สูญเสียไปและการพัฒนานโยบายเพื่อป้องกันเหตุการณ์เช่นนี้ในอนาคต ตามเอกสารจากศาลแซมสันถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยใช้ยานพาหนะถึง 4 กระทงรวมถึงข้อหาหลบหนีหรือหลีกเลี่ยงการจับกุมอย่างรุนแรงจนเป็นเหตุให้เกิดการบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิต 4 กระทง ซึ่งทั้งหมดถูกจัดเป็นความผิดอาญาร้ายแรงระดับหนึ่งซึ่งหมายถึงโทษที่หนักมากและอาจรวมถึงการคุมขังตลอดชีวิตหรือแม้แต่โทษประหารชีวิตในบางรัฐของอเมริกาเพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้เห็นถึงความรุนแรงของการกระทำเช่นนี้ ติดตามข่าวต่างประเทศเพิ่มเติมได้ที่ https://www.thairath.co.th/news/foreign ที่มา appnews https://appnews.com/article/florida-tampa-police-chase-daily-crash-cb88187b5d8e830bf0456c6bf82 แล้วคุณล่ะ คุณคิดอย่างไรกับการไล่ล่าของตำรวจในกรณีเช่นนี้ มันคุ้มค่าหรือเปล่าถ้าจะแลกกับชีวิตหลายๆชีวิต หรือว่าการป้องกันการขับรถเสี่ยงควรเริ่มจากจุดเล็กๆ เช่นการศึกษาหรือกฎหมายที่เข้มงวดขึ้น บางคนอาจเห็นว่าผู้ขับรถเสี่ยงเป็นเหยื่อของระบบที่ไม่ดีพอคุณเห็นด้วยหรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นและเปิดโต้วาทีกันในคอมเมนต์สิถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย